อนชาวศิษย์เก่าชรทุกคนนะคะพี่ชื่อรัตดาสังทองนะคะชื่อเล่นชื่อเมย์นะคะเป็นศิษย์เก่ารุ่นที่2ค่ะตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่1ค่ะ ก็
สุดลูก
โรงเรียนนี้นะคะก็เปรียบเสมือนกับบ้านหลังที่2ของพี่นะคะ
เฮ้ยพวกมึงอ่ะนั่งไปดิเกะกะ
เราก็ได้เจอเรื่องราวมากมายนะคะทั้งเรื่องที่ชวนหัวเราะแล้วก็เรื่องที่ชวนร้องไห้นะคะได้เจอกับคุณครูที่ดีทุกท่านแล้วก็ได้เจอกับมิตรภาพที่ดี
หัวเราะ
ทุกๆคนนะคะ สำหรับโรงเรียนนี้นะคะก็ไม่ได้สอนแค่เรื่องวิชาการนะคะแต่ว่ายังสอนเรื่องของการใช้ชีวิต ทำให้สามารถไปเผชิญกับโลกภายนอกได้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะพี่ก็อยากฝากคติกรนะคะ ชื่อกลอนว่าคำสัญญาบูชาครูค่ะ
นั่งก่อนดินั่งก่อนดิ
ฉันก้าวเดินผ่านบันไดมาหลายขั้น
ไม่ได้เจอนาน
กว่าจะสูงตระหง่านเช่นวันนี้
เออนั่งก่อนดิ
ผ่านความรักความอาทรความอารีผ่านห่วงใยและหวังดีมามากมาย
ทำไมมันมีแต่คนผูกไทยมาทั้งนั้นเลยวะ
ครูบังคับจับมือเขียนและเคี่ยวเข็นเช้าจรดเย็นพร่ำสอนโดยมิหน่าย
โอ้ยเมื่อย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว มันจะข่มขืนหรือมันจะขืนขม
ครูเหนื่อยยากลำบากทั้งกายใจ
คือรู้คือกูเมื่อย
เพียงมุ่งหมาย ปูนเกื้อเพื่อศิษย์ดีครูทั้งหลายเปรียบบันไดให้ศิษย์ก้าว ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าครูไม่หนีครูภาคเพียรด้วยหัวใจอุทิศพีสร้างคนดีสร้าง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คนมีธรรมให้สังคมหวนระลึกนึกย้อนเมื่อตอนหลังมีหลายครั้งที่ครูต้องขื่นขมความพลาดผิดศิษย์ทำให้ครูระทมทั้งที่ครูเฝ้าอบรมและ
รอด
เพาะบ่มมาอยากกลับไปกราบครูอีกสักครั้ง
โอ้ยเมื่อย
อยากย้อนหลังไปบอกครูให้รู้ว่าสร้างทางดีวิถีธรรมที่สอนมาศิษย์สัญญาจะรักษาบูชาครูขอบคุณค่ะ